ประเด็นถัดไปนะครับคุณผู้ชมนะครับถึงแม้ว่าละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับจะลาจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่งานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาส่องความน่ารักของน้องจ๊อบธัชพลกันนะครับต้องบอกว่าน้องจ๊อบธัชพลนะครับหนุ่มน้อยหน้าหวานนะครับที่รับบทเป็นพี่นัทนะครับในละครซีรีส์สายวายของทางช่องสามนะครับในละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับและที่สำคัญเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าน้องจ๊อบเนี่ยประกบคู่กับน้องอินสารินนะครับอย่างที่หลายๆคนได้ชมไปนะครับแต่ที่สำคัญเลยคุณผู้ชมนะครับความหล่อความน่ารักความสดใสแล้วก็ความสามารถของน้องจ๊อบเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆนะครับหลังจากที่ละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยได้ออกอากาศไปนะครับก็ทำเอาหนุ่มจ๊อบเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของใครๆหลายๆคนนะครับด้วยความหล่อความใสความน่ารักแล้วก็เป็นขวัญใจของสาวๆคุณผู้ชมนะครับทั้งสาวแท้แล้วก็สาวเทียมและที่สำคัญสาววายด้วยคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดเทรนด์ Twitter นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยติดเทรนด์ Twitter เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ
โอ
ติดเทรนด์ Twitter ต่างประเทศด้วยคุณผู้ชม
้ ว้าว
เพราะถือว่าเป็นการฉีกกฎซีรีส์สายวายของทางช่องสามเรื่องแรกเลย
ใช่ๆ
และที่สำคัญนะครับแฟนคลับของหนุ่มจ๊อบธัชพลเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมเพราะอะไรด้วยฝีไม้ลายมือการแสดงของน้องจ๊อบธัชพลนะครับคุณผู้ชมคือเล่นละครปกติเนี่ยก็ถือว่ายากแล้วแต่พอมาเป็นละครแบบแนวซีรีส์วายเป็นแบบว่า
จริง
boy love เนี่ย
ใช
มันก็จะยากเข้าไปอีกคุณผู้ชมนะครับในเรื่องราวของการ
่
act ตรง acting การทำอารมณ์ให้เข้ากับตัวคู่พระคู่นางก็ถือว่าน้องจ๊อบกับน้องอินในเรื่องเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลยนะครับสำหรับละครซีรีส์คุณหมีปาฏิหาริย์เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าปิดโรงภาพยนตร์นะแล้วก็รวมเหล่าบรรดานักแสดงจากซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยให้ไปพบปะกับแฟนคลับคุณผู้ชมโอ้โหแฟนคลับเนี่ย
อืม ค่ะ กระแสตอบรับแบบดีงามมากอืม
ล้นโรงภาพยนตร์เลยทีเดียว เนาะ ดีงามมากๆเลยนะครับก็สนับสนุนผลงานน้องต่อไปคุณผู้ชมนะครับเราจะได้เห็นดาราเนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ใช
ในเรื่องราวของบทบาทของการแสดง
่ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการท้าทายความสามารถของตัวนักแสดงเองด้วยนะครับแล้วก็คนดูเนี่ยก็ได้กำไรคุณผู้ชมในเรื่องราวของการ
อืม
ได้ดูละครซีรีส์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะและอย่างคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยนะคะ
นะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่มันนำเสนอแบบดีมากจริง
อืม ครับ
มีทุกมุมทุกรสเลยจริงๆค่ะอืม
เนาะ เรื่องราวของครอบครัวครอบครัวสะท้อนเรื่องราวสังคมได้ดีด้วยนะครับ
ใช่ เออความรักความผูกพันอะไรต่างๆ มันดีมากจริงๆนะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๊อบกันต่อไปนะคะ